ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาตามหา แม่สอนนะครับผมมาติดตามแนวทางของแม่สอนอีกนะครับได้ยินข่าวว่าแม่สอนฝันดีแล้วนะครับผมทางช่องก็ไม่รอช้านะครับรีบมาตามมาฝาก FC กันเช่นเคยครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับเสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าบ้านแม่สอนติดกับโรงสีข้าวนะครับผมต้องขอโทษขออภัยนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของแม่สอนกันครับผม
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดี
คร
ะ
ครับแม่สอนคร
ับสวัสดีครับ
ค่ะ
ับ
ค่ะ
ครับ ครับ แม่สอนสบายดีบ่ครับเดี๋ยวนี้
สบายดีอยู่จ้า
ครับได้ยินข่าวว่าแม่สอนดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ แล้วได้ยินข่าวว่าฝันดีที่แม่สอน
ฝันดีแล้วได้เนี่ยเต็มเฮียนแหม่
โอ
อืม้
งวดก่อนคือกันเด้อได้เต็มเฮียนแต่ผู้อื่นซื้อไปก็ได้ ฝันดีอีหลี
โอ้ครับ
อาน้อย
ครับ
แล้ว
โอ้บ่เป็นหยังดอกครับ
ค่ะ
เราดีที่เราฝันดีเราได้ดีเงินเด้อหั่น
โอ้ครับ
เอ
บ่ว่าได้เงิน
อ
ครับ
ดี นั่นผู้นั้น
ครับ
โอ้
ผู้นี้ได้โชคได้ ผู้นี้ได้โชคได้ลาภนำอยู่บ่
เออ
โอ้ครับ
เศร้าดอกครับเนาะ
จ้า
ครับผมนี่คือผู้
นี่ ผู้
ครับ
สนับสนุนข่อย
ครับ
ครับผม
เพิ่นได้มาเพิ่นก็ให้ยายนะ
โอ
อื้
อันล่ะ
ครับครับครับ
ม
จ้าจ้าจ้า
ที่เพิ่นมีโชคมีลาภนำแม่สอนอยู่ทุกๆงวดเนาะครับเนาะครับ
จ้า จ้าจ้า
งวด
ก็คือแม่ม่อนครับเพิ่น
จ้า
โอ
ได้เทื่อละแสนส้องแสน
บ
โอ
ครับให้
าดโอ
เออ
บ่น้อย
้
้
ว่าไปโลด
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นเจ้แล้วครับเป็นเจ้แล้วเจ้ใหญ่แล้ว
เอาโลดเท้า
ครับ
ค่ะ
เอาโลดโลด
ครับผม
มีเพิ่มเติมบ่คุณยายตัวเลข
ฮะ
ยืนยันตัวเก่าบ่ค่ะงวดนี้ มีเพิ่มบ่
เอา อันคิดว่าอันมาเก่าจังมาเก่าหยังเนาะ
มาเก้า จังไดเลขก็ต้องมีเก้า
เนาะ
อื
เก่าหยังล่ะ
ม
ว่ามาโลด
จังแล้วยายมาเก้าหยัง
แม่สอนแม่สอน
แต่ว่าคิดว่ามาเก่า
แม่สอนงวดแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบ่ครับที่ให้ตัวเลขไป
จ้าสี่สี่ เออนี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าฝันดีหมดเด็กตัวนี้
เพิ่นไปซื้อแล้วเพิ่นไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเพิ่นฝันดี
เออนั่นล่ะ
ครับโอ
แม่นอ้ยู่นะน้อยแม่นอยู่
มีตัวใดแน่ไอ้ยิ้ม
445เออ455กับ44ครับ
อืมแม่นอยู่น้อยบ่นี่มา
ครับผม
445
ครับ4 455
โอ้455
กับ 44
จ้า จ้า
ครับ
บ่เปลี่ยนแปลงบ่คุณยาย
โอ้
มีเพิ่มก็คือมาเก้า
บ่จ้า
ครับ
ว่าอันผู้ขาเนี่ยมาเก้านะ
โอ้แม่สอนนี่มัก
อ่า
เก้าอะไรเก้าหยัง
เก้า ครับผม
นั่นล่ะแต่ว่า
มาเก้าตัวเดียว
ที่แน่นี่แม่นแล้ว
แต่ว่าเขาฝันดีกันเบิดบ้านเลขชุดนี้
จ้า
มั่นใจในตัวเลขของเจ้าของ
บ่ได้บอกคนหลายคนคือบอกคนนี้นี่
ครับ ครับผม
เจ้คนนี้
โอ
ครับ
้
บ่ให้บอกคนหลาย
บอกเกมอนนี่แหละติครับ
จ้านี่ล่ะ
ครับเป็นเกียร์ใหญ่แล้วเพิ่นได้งวดละ 200,000 300,000
อันผู้เพิ่นเค ยให้
ครับ
ครับผม
เคยให้เฮานะ
โอ
ครับผม้โอ
ครับผม
้
บาดนี้มักเก้าเก้าหยังซั่น
แต่ว่าอั่นผู้ก็มาเก่า
คิดว่า เก้าหยังคุณยายว่า โตคุณยายมักอะน่ะ เก้าหยัง
มีตำบักแตงให้กินบ่เนาะเนาะ บ่จ้า เอ้ามื้อนี้มันอยู่ใน
มื้อนี้ก็
มื้อนี้วันที่11ครับ
ค่ะ
เออถ้าเก่าหยังเดี๋ยวสิมาบอกใหม่เด้อ
แต่ว่ามักละเก้า
มาเก่าแล้ว เด้อ
ค่ะมักเก้า
มาเก่าแล้ว อันนี้ที่แน่ๆนี่แหละเด้อ
เอาคุณยาย ติดเก้าใส่นำ
แม่ยก
94
จ้ะ เป็นทำนองนั้นล่ะ
94 โอ้มัก94ว่าซั่น
94
เนาะคันจับเก้าใส่นำก็สิ9449เนาะ
94บอกคุณแม่ จ้ะ
คันจับเก้า
โอ้แ
แต่ว่าอันนี้อย่า
ฟัน
ม่มัก
ลืมเงิน
แม่
94
ของ
สอน
ฮะ
ฟันธงให้ FC ไปเลยครับคันครับคันมักตัวใดก็บอกไปให้ FC เพิ่นได้ไปหยิบไปหา
เอ
ครับ
ไม่ต้องกักแม่นวะ
บ่ต้องกักครับเพราะว่าคนต่างประเทศเพิ่นบ่ซื้อนำเฮาอยู่แล้ว
บ่
ครับเพิ่นหยุดซื้ออยู่ต่างประเทศครับ
ครับ
ครับผมอันนี้ไทยช่องไทยไปทางประเทศครับ
มัก449 หยิบเก้าใส่ก็ 449เนาะ
ครับผม คันบ่เฮ็ดเนิ่นๆเพิ่นก็สิหยิบไปหาบ่
เออจ้าๆ
โอ
ทันเนาะ
นี่ล่ะนี่ล่ะมัก
้มักล่ะมักล่ะเอาคุณยาย้ได้แล้ว
โอ มักตัวนี้
จับยกจักบาทเด้อค่ะจับ
จ้า
ครับผม
กระดานยกออกมาให้ทาง
จ้า
ยาย
ช่อง
นี่ได้จ้ะเด้อ
เราก็บ่ค่อยสบายเนาะครับเนาะเราก็หลงๆลืม
ครับแกไม่ค่อยแข็งแรงครับ
คุณยายมักแล้ว
ๆครับผมจับตรงๆครับคุณ
เด้อ
จับ
แม่
ตรง
จับตรงๆครับ อันนี้แม่สอนเราก็บ่ค่อยสบายเนาะครับเนาะร่างกายก็บ่แข็งแรง
โอ้นั่งนี่ละ
ครับ
แต่ว่าเราฝันแม่น
โอ
ครับ
ฝันแม่น้ทุกตลอด
ครับถูกตลอด
เก้าสองเก้าสองเก้าสองก็ถือ
ครับ
คือมาเพิ่มก็คือ 94
มาตลอด
92 92แต่งวด92แล้วก็
อ่า
มา303
อ่า
ล่ะ
ครับถือมาตลอดเลยครับ
ครับ
ครับแบบบ่ได้กลับพร้อม
แม่เอา
หันมาทางนี้นำแหน่
บ่ให้กลับเลยจ้ะ
หันมาทางนี้เออ
ครับ
ครับผม
เอาตรงๆโอ้449 เพิ่นว่าจับ
ครับ
อันซี่นี่บ่ต้อง
เก้าใส่นำ
ลงบนลงล่างเลยจ้ะลงย่างล่างอย่างเดียว
ซีซีนี่ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวจ้ะ
โอ้ ฟันธงไปเลยครับ
โอ้
ซี่
44 ล่างอย่างเดียว
ดึงลอตเตอรี่
เออ
นั่นล่ะ
ครับ
โค้งสุดท้าย
ล่างอย่างเดียว
โค้งสุดท้ายเลยครับนี่
ลอตเตอรี่เท่านั้นแล้วดึง
ครับ
จ้ะ
เอาดึงเอาเนาะยาย
ครับ ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
สิมีบ่ล่ะ
<laughs> มีบ่ล่ะว่าซั่นแถวนี้เบิด
ครับผม
เรา
โค้ง
แล้วบ่
จ่อยแล้ว
สุดท้าย
ครับ
โค้งสุดท้ายแม่สอน
เออนั่นล่ะ จ้าแม่นอยู่แม่ม่อน
ครับ
ซื้อบ่ได้ว่าซั่นแถวนี้เบิดล่ะ
ครับซื้อบ่ได้ฝากยิ้มไปก็ได้ครับเดี๋ยวยิ้มซื้อมาให้
จ้า
ครับเสียวหลายปานใดครับลอตเตอรี่ครับ
ครับ หยิบ หยิบลอตเตอรี่เนาะ
จ้า
ครับผม
ไปหาลอตเตอรี่น้องหานก็บ่ได้จักใบ
โอ
เนี่ย
มัน้โอ้ยเขตหนองหานนี่
ตัว
หมดอีหลีดิ
ยายเราก็ไปแล้วเด้
ครับเขตหนองหานนี่
เขามาไกล
ไปแล้วไปหามา
เบิดแล้ว
ซื้อก็
บ่
แล้วบ่มี
ว่าบ่มีจักเม็ด
โอ
มี
เอาซีซีโตเดียวบ่มี
้
จักเป็นอีหยังจังบ่
บ่แม่โอ
ตัวเดียวบ่มี
มี
้
เอา
อ้าว
จ้า
จังซี่พี่ยิ้มเจ้าไปดูดูอาจไปซื้ออันต่างจังหวัดเลย
ครับเดี๋ยวสิซื้อมาฝากครับเดี๋ยวสิซื้อ
เออ
เอามาฝากกัน
มาฝาก
สี่สี่
สี่ใบเลยเด้อ
ครับครับจะจัดให้ครับซีซีครับ
ครับสี่สี่
ท่านบ่ได้เลยเดี๋ยวไม่มีผำ
ครับครับ ครับผม
<laughs> เออ
ยายเสียวไม่มีมา
กัน
ไม่มีทาง
กันบอกตัวนี้เสียไม่ดีมั้ง
กับบอกจ้าแม่มัน
ก็คือ
ของมัน
ครับผม
สี่สี่นะครับเนาะแม่เนาะ
เอาไปสี่ใบเด้อจาน
จ้า
อืม
ครับผม
จานโฮม
ครับ
เอาสี่ใบ
ครับ
โอ้ค่ะตอนนี้กำลังแย่งลอตเตอรี่ซีซีกัน
ครับ เดี๋ยวนี้ FC นี่เซียวเศร้าเลยครับหาเลขซีซี
บ่
ครับ
ยาย
มีอีหลีดิ
ยายก็บ่ได้บ่
บ่มีจักว่าได้จักเม็ด
บ่ได้
เว้า
บ่ได้
เขาก็
เพิ่น
จักเม็ดเพิ่นว่า
บ่ขายแล้วเขาอันไปซื้อลือไว้แล้ว
ได้ที่ที่นี่ สองตัว ได้ห้ากับที่หาที่นี่ยังเหลือสองตัวได้แค่นี้
ครับ โอ
ผู้ขา
ซีซีนี่
้ ครับ
อยู่คนที่มันม่วง
ก็หาบ่ได้
ครับ
ครับ
บ่ว่าบ้านเฮาเด้อ
ครับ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 
ใบ
หั่นล่ะ
อันนี้คือซีซีนะครับซีซีนี่หาเลาะเบิดน้องหานกับบ่
หาบ่มักบ่ยาย
ได้นี่ได้
มีว่าซั่น
อัน
นี่ได้ที่ลูกออกมา
จานโฮมจานโฮม
บ่ได้
ที่
ครับ
หานี่บ่
หาที่
ครับผม
ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
อันที่สี่
โอ้ครับเดี๋ยวแม่ทายทำอยู่ครับ
บ่หมดกี่บาทเนาะที่สี่เนาะ
โอ้โอ้มักตัวนี้บ่
ถ้าบ่ได้เดี๋ยวไม่มีผำ
มา
ครับผม
บ่ได้สี่บ่ได้หมดกี่บาท ซื้อเพิ่น
ที่หลามีบ่เบอร์จาน
กับอันนี้กับอันนี้แค่นั้น
เออเดี๋ยว
ครับผม
อันนี้บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
ที่เว้ามา
โอ
ครับ
้
มักก็ซื้อบ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวยิ้มเลาะไปถ้าพ่อที่หยิบมาฝากจักใบสองใบได้แม่สอนเด้อ
อยู่อันตัวนี้หาบ่ได้
จ้า
ครับผม
แม่สอนหาซื้อไม่ได้แล้ว
หาซื้อบ่ได้แล้ว
จ้าบ่ได้ซื้อ
ครับผม
บ่ได้
ครับ
บ่ได้แล้วบ่
อันนี้ก็ไปหนองหานก็เบิดแล้วไป
โอ
แม่นั่นล่ะผู้
น้ำข้าวก็เบิ
้
ซื้อให้
ดแล้ว
ครับ
โอ้เพิ่น
เพิ่นลูกเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นเลยซื้อให้อะนะ
แท็กทีม
โอ
งวดก่อนก็ได้ย้อนเลา
้ครับ
โอ้ครับผม
จ้า บ่มีเงินเลยซื้อย้อนได้ย้อนเลา
ครับผม
หั่นล่ะ ผู้นี้ล่ะ
อันนี้ก็คือว่าเป็นหมู่เป็นเพี้ยนกัน
อันนี้เพิ่นได้ซื้อ
เป็นเพี้ยนนะแม่เนาะครับเป็นเพี้ยน
ช่วยเหลือกัน
จั
ครับ
กร้อยตัวบ่รู้แล้วล่ะนี่นอนบ่
ครับ
ค่ะ
ครับ
เออ
อย่าปาก
อันนี้
เอาจักร้อยใบโลดค่ะลอตเตอรี่
บ่ ต้องซื้อดอกแต่ว่าเพิ่นสิให้อันยายนี่
ซีซีนี่
จ้า
พ่อเอาจักร้อยใบแล้วเนาะยาย
บ่รู้ล่ะแต่ว่าอันเพิ่นซื้อได้หมดแล้วแม่
เดี๋ยวสิไปสำรวจให้ อืม
โอ
ม่อน
บ่ได้บ่ได้เขาไปซื้อแล้วเขาบ่ขายเขา
้ครับ
ซื้อ
พัน
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่สอนนะครับเรามาย้ำโค้งสุดท้ายให้แล้วนะครับผม
เดี๋ยว
ครับอันนี้ก็เป็นโรงสีนะครับ FC เป็นโรงสีนะครับผมอาจจะเสียงดังนิดนึงก็ขอโทษขออภัย FC นะครับผมคือเลขแม่สอนก็ยัง confirm ตัวเดิมนะครับ 44 นะฮะที่เน้นเป็นหลักนะครับผม แล้วก็มีเพิ่มก็คือ 9 นะครับ 944 นะครับ 449 นี่นะครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ก็สามารถหาหยิบลอตเตอรี่ได้นะครับส่วนแม่สอนนี่หาไม่ได้แล้วนะครับ 44 หาไม่ได้แล้วทั่วอำเภอหนองหานหาไม่ได้ 44 นะครับ FC ครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ